เป็นคนผอมมากตั้งแต่เด็กกินยังไงก็ไม่อ้วนขึ้นทำยังไงดี จริงๆแล้วเป็นเป็น anatomy ของคนเนาะ
ร่างกายแต่ละคนจะมี Metabolism Rate หรือว่าอัตราการเผาผลาญของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันบางคนกินนิดเดียวก็อ้วนแล้วก็มีแค่ดมๆอะไรเงี้ยน้ำหนักขึ้นแล้วก็มี
ค่ะ ใช่ๆ
หรือบางคนกินเยอะเท่าไหร่ก็ก็ไม่อ้วนเพราะร่างกายเอาไปเผาผลาญไปได้ใช้ คือดูว่ามันมีผลต่อสุขภาพเราไหมอย่างงี้ดีกว่า กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน แต่ว่าร่างกายทำงานได้ปกติดี อันนี้ผมว่าถือว่าเป็นข้อดีแล้วกัน นี่คือแบบว่าแต้มบุญสูงแต่ว่าถ้าอยากมีน้ำมีนวลเนี่ยก็อาจจะเป็นเสริมในเรื่องของโปรตีนกินแล้วก็การออกกำลังกายเนี่ยช่วยได้และทำให้ร่างกายมีมวลกล้ามเนื้อมากขึ้น
ค่ะ มวลกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นบางคนคือคิดว่าถ้าบางทีเรากินแต่แป้งอะเราคาดหวังว่าเราอยากจะอ้วน
ใช่
แต่บางทีมันอาจจะไปสูงที่ค่าของน้ำตาลแทน
ใช่
มีความเสี่ยงเป็นเรื่องเกี่ยวกับเบาหวานแทน
เบาหวาน
หรือว่าเราอยากจะอ้วนแล้วเราก็เลยรู้สึกว่ากินไขมันเยอะๆดีกว่า อันนั้นก็จะยิ่งไม่ดีเพราะว่าเคยเห็นไหมคะว่าบางคนที่ผอมเนี่ยมักจะมีค่าไขมันเลวหรือว่า แอล ดี แอล หรือพวกคอเลสเตอรอลเนี่ยสูง
ใช่ เบาหวาน
อืม
ไขมัน ความดัน ไม่จำเป็นต้องเป็นคนอ้วน บางคนที่ผอมๆอย่างเงี้ย
ใช่
ก็คือมีโรคพวกเนี้ยแฝงอยู่ในร่างกาย อันนี้เราก็ต้องตรวจดูเป็นประจำสม่ำเสมอ อย่าชะล่าใจ
ใช่ แล้วก็แนะนำถ้าเสริมก็เป็นกลุ่มของโปรตีนค่ะ
ครับผม ใช่
Isolate โปรตีน หรือว่าช่วงนี้เขาฮิตกัน Plant Based Protein
Plant based protein แต่ถ้าเป็นผู้หญิงนะผมก็จะแนะนำ
อืม
Plant based ที่ทำมาจากถั่วเหลือง เพราะว่าในนั้นคือนอกจากได้โปรตีนแล้วปั๊บเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะได้พวกสารสำคัญต่างๆที่มันมีของ Phytoestrogen เสริมเข้ามาในถั่วเหลืองด้วย นอกจากจะได้เรื่องของกล้ามเนื้อ ได้เรื่องของ Phytoestrogen หรือว่าฮอร์โมนผู้หญิงเนี่ยที่จะมาดูแลร่างกายในด้านของความสวยความงามต่างๆพวกนี้ได้ด้วยครับผม
ผิวพรรณ ค่ะ